สวัสดีครับ วันนี้ VV Superbike จะมาแนะนำ CBR 650F ปี 2016 นะครับ เป็นโฉมโครงแดง Limited นะครับคันนี้ มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ โยชิมุระเป็นคาร์บอนเลยนะครับ มีเป็นเกียร์โยงด้วยนะครับ ยางเป็น Pirelli Rosso 2 นะครับ มีท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีครอบถังคาร์บอนนะครับ กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ น่าเป็นคาร์บอนนะตัวเนี้ย แล้วก็เป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ ดอกยาง สภาพโดยรวมสวยเลยครับ มาดูไมล์กันดีกว่าครับ รถวิ่งมา 31,000 โลนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องไม่มีสวิงนะครับ เดินนิ่งๆนะครับ รถนี่แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากเลย มาฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ โอ้โห ลั่นๆเลยครับ ท่อเสียงเพราะมากครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ รถอยู่ตรงข้างตลาดหทัยมิตรนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ